มักหยัดวาสันได้หวานต้มมือต้มบุได้ต้มเองบุได้ทุกคนต้มไม่แน่สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีทางพังลาวแก็ทางพังไทยเนาะขอต้นรับเข้าสู่ส่องสวัน้องสาว นเมื่อนี้สิเป็นเราล้างแล้วเฮ็ดป่าได้แล้ว่าอีแมน่ปวดทันได้ล้างล้างก่อนอยู่แล้วเด้อีแหน่กำลางป่าเนาะใช่ดีเย่ล้างแต่เสาเนาะเพราะว่าอันอันนั้นถ่ยเบิร์อีพีหนึ่งแล้วก็สีห็นเนาะเพราะว่าป่าเราได้ตอนกลางคืนทันแต่ว่าตื่นมาตอนเซาแล้วมันมันเน่ามันอยล้วเราเอามาเฮ็ดป่าเด็กมันี้ จะมาล้างเลยนะมาลงมือเลยสลาก็ะออบวะแม่อมอบโอบแสดงสลาสลากัน็อาดมันสีสาสีมันออก บีบเอาขี้มันอ่อนบีบให้เลยเนี่ยล้างจากน้ำเนี่ยล้างจากน้ำเนี่ยโซลามเลยนะมันก็ออกมันเปื่อยเลยออกเลยนล้างกน้าล้างจนป่ามันสะอาดล้งจาน,ำจจน้ำสะอาดเอาจนมัดขี้อยังไงแม่นะเน,น,น,นี่ยเพราะว่าเขาอายนี่ขี้มันเปื่อแล้วล้างในน้ำเนี่มันก็เหลวออกเลย่เลยออกน้ำเนี่ย มันจะบีบมันยะบีบเอาไวปลาปลาบ้านเฮาของมักเฮาปลาหรือว่าปลาแดกบ้านเฮาอาหารลาวคนมักกะฮงขาดบ่ได้ไม่นหยือนกับส่วนใหญ่ก็มีแต่ปลาแดกใส่โดยเฉพาะประเภทต่ำนี่ปลาตุกต่ตๆเนี่ขาดปลาแดกแม่นบ่ได้เลยมีก็เลยจะมา S <S 2> <S 2> เด็ดไฮเบิง้งเอาเนาะวันนี้กะตู้กะกัาอิแม,มะะ่ละกะนชได้ขอล้างก้นเพราะว่าด้วยใตยเพื่อจะมาล้างนำ้ำอ้าวเอาทุกคนเนาะอันนี้กันน้องตู้เพื่อนชีไดอันล้างน้ำเถื่อสุดท้ายแล้ว มันสะอาดแล้วขี้มันก็บเบิดแล้วใส<า>ข่ข,ขี้ขี้มัน,มนอะไรนี้มันโอ้อกแล้วขี้มันออกหมดแล้วดิอ้ตอนนี้ได้แล้วตอนนี้เพราะว่ามันสะอาดแล้วห้องล้างมันี่ก็ห้าหกน้ำแล้วนี่แหละทุกคนปลาเด็กซูบบราณั่นคนตะื่อกี้คนเห็นแบบนี้เพราะว่าคนสมัยเฮาสวสไลก์อะมันกระเบีย มีไผายยาเี็ดแล้วส่วนใหญมีแต่คนก็ซื้อเอาจะมีแต่อยูเ่เฮานนั้นน้องสาวลาวนี่แหละส่วนน้องสาวลาวของเราพาเดี๋ยากขี้กาได้กินไม่ไปซื้อประเด็พอดยามป่าลุงตอนลุงตู้งแล้วกันไอ้่นเดียวห็ไอ้ยาดี้แฝดมันเท่านึงนี่ป่าลุงอีแม่กันแ,แต่เมื่อคืนนี่แหละทุกคนเี็ดเี็ดนำ อทุกคนหลังจากที่นน้องตู้เพื่อนนั้นล้างแล้วน้องตู้เพื่อนสิถามเพื่อนอีว่าเพื่อนชีฮ็ดอย่างต่อน,นี่เนาะเอาเกลืเเอเอาเกลือใส่ปลาเอาอย่างก็เอาเกลือเาใส่ปลาเป็นอยังห่าห่อจังซ่าก่อนส้มเนี่เขาวมักมันมกักมักไว้ก่อนหมดได้ไว้ก่อนแล้วก็คั่วเกลือคั่ว,ว,วหั่อีกล่ะโอ่างหักแล้วจังมา ผสมใส่ละผสมใส่ละกับก้นแล้วก็เอาเข้าใส่ไว้อละแบบนี้ไก่เราเสร็จมาเข้ามาฮอดเครื่องทางแล้วแม่นบอแหละตู้มาฮอดเครื่องพรางเลยคนเลยตู้กะอีแม่มาหอดเครื่องทางแล้วเอาอีกสี่เดือนทั้งหน้าก็เป็นกินแล้วแบบนี้อ๋ออีกสี่เดือนเลยทุกคนเอาสี่เดือนแต่สี่เดือนท่านแหละเป็นกินแล้วแต่ว่าคันแท่แบบมันกินไม่ยังคักๆลาแบบ ปีหนึ่งปีหนึ่งปีปลายเยทุกคนดนเท่านูแห้งแซ่ฟมันบอกดุลธนูแหงเซฟดุลธนูแห้งแซ่ฟคนเราแต่ว่ามันหมิดฮอตอันซี่เดือนนะถือว่ากินได้นั่นนี่ฮนะเป็นแล้วเออมันเป็นแล้วเป็นแล้วกินได้ตู้สลาวเป็นกำลังใจให้ตูใ้ในเดอ้อร์วันตี <c oughs> เอางั้นทุกคนหลังจากอัน ทาเทิุนเพื่อทาเทพุนเศร้า,าแล้วเขากะน,นางทาอีกแล้วนางทาต่อไปอานะ้าวเนาะหลังจากตู้มักเกลือใส่นี้แล้วตู้กะจะมาขวาัขวเกลือใส่กับทำเนาะนะเขาขวาแล้วแล้วเขากำมาะลาวใส่เลใส่ถุงหนึ่งบม โดยใส่ถุงนึ่งเพราะว่าเกือห้ามใยอยู่นี่กระลายอยู่แล้วห้ามกระสิบประมาณถ้่วหนึ่งนะทุกคนเนี่ห้ามอันนี้ก็เป็นปลาที่นน้องตู่กับอีแม่พึ่นสะล้ากีนี้อันห้ามนี่กะที่ห้าวน ขั่วใส่กับบวบได้ย่อนอย่างละขั้นเท่าใส่ห้่มแล้วมันสีหอมของขัวข่วใส่หั่มประเดชเขาจะหอมไปผสมก,กันเลยขั่วอะไรขั่วไฟอ่อนๆคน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  อิฟนะิกกมาเนาะหนะ้าหน้าไม่ให้เว้าวเลยนะปิดกำลังใจให้ตู้ในเดอ้อเอาอแล้วปิดกำลังใจให้เพื่อนีแล้วทุกคนต้องการกำลังใจช่วงนี้ตู้ต้องการกำลังใจเอาตู้ต้องการกำลังใจกับตูก้กับคนต่อ,ตอไปอ่าทุกคนทำตูก้กะแล้วละได้เพราะว่ามันแห้งแล้ว ซัมนี้น่าจะได้แล้วสัมนี้เนาะได้จังเฮ็ดได้จังว่ามันน่าจะได้แล้วอ๋อเไรล้วมันมันกลิ่นมันหอมแล้วเด้กบุษย์ย้ำเข้ามาดมมึงไม่หอมอยู่บอกเขาดมน้กันดมน้กันอ่าหอมแมนอบหอมแมนโบหอมขานาดมาตันนี้ดูสป่งก่อนเด้อ แหน่ดจูจะคนเฮาโป่งลงไม่เขาจะป้าให้มันเย็นก่อนมันมันเย็นแล้วเฮาจากสีได้ไปเขาใส่กับป่าที่เฮามักเกลือหันไว้ก่อนงหน้าเนาะเย็นแล้วเรียบร้อยเนาะอันตู้ขวาห้ามใส่ันเกลือเอ่เฮาก็สมาวหวยเลยกู่จะหวยเลย ร้อยโอ้ยเอฟเฟกต์ใช่หน้าสลาวเลย <laughs> บาทนี้โอ้ยประเด็กปีนี้ซัสมสิกินได้ตายด้ยชัวร์เพราะว่า,า <laughs> เฮ็ดคู่ปีอยู่แล้วนะเราจะเฮ็ดคู่ปีอันตายชีได้แนะนำให้อันตู้นี้เป็นสาวปลาอะไรนี่คันเ,เด็กคันเด็กอยากว่ามูมินคันเนาะหอมมินหนะ <laughs> อมมิน <laughs> ตู้เหม็นตู้ไม่ได้เหม็นเลยคอมเมนต์ใต้มลิดไม่ผ่นในเ,นเด้ออ่าเป็นกำลังใจให้ตู้ในเด้อตู้เศร้าไปได้เนร้ตู่กะอยากได้กำลังใจเป็นกำลังใจให้ตู้แน่บอ,ออนเอาใหม่ออนงามๆกันออนมวนมวนกันทุกคนเป็นกำลังใจให้ตู่ในเดอ้อถึงตู้จะเศร้าไปได้เมราะตู่กะหอมอยู่บอสใจบุเป็นให้เพระาะว่าอ FC น้องตู้เป็นกำลังใจให้แล้ว น่านแล้วม่วนจนตูตูไมันกับแข็งแข็งได้เพราะว่าเฮาอันอันนั้นเกลือไว้แล้วเฮามักเกลือไว้ตูมันกับแข็งแข็งอสไลวต่อไปเลยสไลวจนมันชิเข้าเดียวแล้วเจ้าเขาจะมาใส่ไห่ไข่เขาก็เตียมมาไว้เรียบร้อยแล้วไห่ขูนข้างแน่ เอาเนาะเพื่อทานน้องตูซ่ซาลาวแล้ว,ลวเป็นกำลังใจให้น้องตู่เอาใส่มาเรียบร้อยแล้วเราบอกน้องตู่แล้วแล้วแหมมาแล้วเราตู้สีเอาลงห้เลยบาทนี่ จับทุยหยัดเข้าไปเติบเติบไปทุกคนนั่นจับลงไปเลยฉันกลัวมันจะติดน้องตูคุณว่าจับหยัดจับหยัดุมักหยัดว่าสันได้ขวันต้มมือต้มบุได้ต้มบุได้ต้มเองบุได้ทุกคนต้มไม่แน่ หยัดใส่ไปหยัดเข้าไปอันใส่ไหาเดียวนี่บอตู้บอเฮามีหลายหามีหาน้อยนำ้ำนี่หาน้อยทุกคนตะแพงบอแต่แพงคือสอ่งสาวเลยบอกคอมเมนต์ใต้คลิปเดอ้อเพราะว่ามีสองหายทุกคน,นสาวทางหายใหญ่ <laughs> สามทางหายใหญ่เป็นว่าหยัดหยัด อ๋อไออะยัดยัดยัดน้องตู้ยัดยัดอยู่จ้าตีกำลังใจให้ตู้ในเด้ออะน้องตู้แล้วเราบอน้องตู้โดยน้องตู้ยัดแล้วแล้วน้องตู้คมลงให้มันแน่นโอ๋อคมคนต้องได้ข่มคมข่มเลยขมแน่นแล้วนะจากนั้น อัดได้บาทนี้ได้เปันสีอัดด้วยถุงพลาสติกแล้วก็สายยางทุกไว้แน่เสร็จแล้วทุกคนสำหรับปาระเดกของตู้ในปีนี้มาฮอสนี้ละกะ สิไรบดแล้วแต่ก่อนสิไปกับขอขอบมุกขอบใจนำไวอาร์เอฟซีทุกคนที่เข้ามาติดตามพับจุ้มโซ่ไอ้น้องสาวเราคำมวนเฮาแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โซ่ไอ้น้องสาวเราคำมวนเฮาเค็ดคลิปใหม่ๆต่อไปนี้เด้อสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย